ปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่นี้นะ
ตอนนี้7:14เรามาถึงที่โรงเรียนครบทุกคนแล้ว เราก็จะ ฮับ พูดสิ พูดอะไรล่ะฮอ
ถ่ายเล่นไปเลย
วันนี้พี่เอจะเอาแม็กมาขายนะคะ เอาจริง
ของ มีนากินอะไร
มีนากิน
หมูกับข้าวโพด
หมูโพด
นี่ก็หมูกับข้าวโพด ไอแอมกินอะไร แอมกินไก่กับข้าวโพดหรือเปล่า
หมูข้าวโพด
ยังไม่เจอไก่
ไอซ่ากินอะไรไอซ่ากินหมูทอด ไอซ่ากินหมูเหรอ
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น ปล่อยไปสิ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่พูดจริง
เข้าโรงเรียนก่อน บอกข้างหน้า เดินไป
ตัวเองตัวเอง
ก็คือเราจะไม่พูดแค่เลย มีนาช่างเท้าหลุดไปมึงอะ
มีนาเชื่อเขาหลุด ชิวไก่ ชิวไก่ บ้านไหน บ้านไหน
อะ บ้านไหนอะไรใครอ่าน
หมอยา อยากพูดถึงว่าแต่บ้านไหน
น้องๆน่าจะชอบนะคะ ในการเดินชมสมุนไพรนะคะพี่ก็ได้แจกเป็นโบรชัวร์เนาะซึ่งโบรชัวร์นี้จะประกอบไปด้วยหลายๆอย่างนะคะ
แจกมา
ก็ให้น้องๆอยู่ห่างริมตลิ่งไว้นะคะ แต่ตรงนั้นจะมีเก้าอี้เนาะถัดไปจะมีเก้าอี้น้องๆนั่งได้ เสร็จแล้วน้องเดินสุดถึงอัฒจันทร์หญ้าใช่ไหมให้น้องเดินวกกลับมาเริ่มตรงนี้ใหม่ แล้วเด็กๆเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนี้ เดินตรงไปถ้าตรงไหนที่มีสัญลักษณ์ให้ เด็ดดมชิมได้ เด็กๆก็สามารถเด็ดได้แต่ ว้าว นิทรรศการเข้าทางนี้ได้เลยนะ จะเป็นห้องแอร์
ตรงนี้เป็นโซนแรกที่แบบเข้ามาแล้วเห็นเลย
แล้วเราก็จะไปต่อกันที่
หอย
ไปต่อกันที่สวนนะคะ คนละอย่าง ตอนนี้เราก็จะไปดูดอกไม้กันนะคะ
เราจะไปเดินเล่นกัน
นี่เขาเรียกดอกอะไร
ดอกคอมีนะอัดอยู่
แต่ว่าเหมือนเคยแม่เคยบอกมัน
อ๋อ มันคือดอกผักบุ้ง
เออใช่ไหมเออใช่มันคือดอกผัก
กินได้ไหมกินไม่ได้นะมึงลองแดกสิตายไม่ตายหรอกมันอาจจะกินได้ก็ได้นะใช่ปะใครมีความรู้บอกเลย
ลองเด็ดออกมา
บอกเลย
จะเป็นชาวต่างชาติ
อย่าท้อนะ อย่าร้องไห้อย่าเศร้านะคะ อันโตแล้วนะคะ
ไปเร็ว ไปเลย
โอ้ my god
ไปสิเดินมา ไปเดินมึงเจออะไรกันนักหนากับจักรยานเนี่ยใครอยู่
ในระหว่างที่เพื่อนเรากำลังงอแงกับจักรยานนะคะแล้วก็กำลังจะเดินไปดูจุดต่อๆไปนะคะ
ดอกไม้นี่สวยมากเลยสีแดง
มันมีขนด้วยทุกคน
มันมีหนามไหมมันมีขนด้วยเหรอ
เออมันคือเหมือนง้อเลยง้อปะ
ใช่เหรอ
นั่นไง
เงาะเออเงาะปะ
ไม่ใช่
เออก็
เหมือนง้อเลยเพื่อนเห็นอะไรตอบง้อ
แก้โรคโลหิตจางนี่แก้โรคโลหิตจางมีประโยชน์ปะ
เราแรกมั่นใจมากง้อ
เงาะ
กูลองกินแล้วง้อล้อวะ
เลาะ
เราถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยวันนี้มีแต่คนสวย
เย็นอยู่นะตอนนี้กี่องศา
23อากาศเย็นนะเนี่ย
คือเขาต้องมีคอนเทนต์แบบต้องมีคอนเทนต์โชว์เขาจะ
นี่นะคะอันนี้22องศาถูกด้วยไอ้ซ่ารู้ได้ไงวะ ไอ้ซ่าไม่แอบดูก่อนเหรอ แล้วไปไหนกันอีกแล้วจักรยานเหรอ
ถามจริง
กูร้อนไม่อาบน้ำ
เออไอเมย์มาเช้าอ่ะวันนี้ว่ะ
ไอ้ซ่าอาบแล้ว
ชมพู
นี่เรากำลังเดินอ้อมไปทางนู้นด้วยมึง
ว้าว
นี่คือตัวนี้
มะขามป้อม
มะขามของปั๊ม
ระวังเหยียบ
อันนั้นคือจากมันแบบสมอไทย
มันกำลังอยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะคือตรงไหน
ตรงนี้เราเมื่อกี้เราเดินผ่านโฟบิดมา07คือตรงนี้ เด็ดได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ดมได้
ไม่ใช่เขาไม่ทำอย่างนี้ค่ะเขาไม่ได้ให้เลียได้เขาทำไม่ใช่ละ อยู่อย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็นจมูกอย่างนี้เขาอยู่อย่างนี้เขาอยู่
โอ้ ทำไมต้องเจอกล้องต้อง2 นิ้ววะกูไม่เข้าใจ
ค่ะและตอนนี้เราก็ถึงที่ตลาดน้ำดอนหวายกันแล้วนะคะทุกคน
ร้อนมากมีเวลาอยู่แค่25 นาที
และตอนนี้เราก็เดินอยู่ในตลาดน้ำดอนหวายแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เพื่อนเราอยากลองชิมเมี่ยงคำนะคะเป็น เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเรารีวิว คอยดูตอนมันรีวิวนะคะมันจะเป็นอีกแบบ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปขึ้นรถบัสนะคะเราซื้อของเสร็จแล้ว ได้ของกันมา พอสมควรนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถบัสไปที่ เพื่อจะไปที่ใช่หอภาพยนตร์เพื่อที่จะไปดูหนังนะคะตอนนี้ร้อนมาก เจอกันค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราถ่ายไปว่ามันซื้อมา มันซื้ออะไรมาแหละดูดิแอปมันตอนแดก กลัวแล้ว เหมือนที่มีนาบอกเลยอะ กินมึงกินเข้าไปก่อน มันอร่อยข้างในนะแต่ว่ามันไม่ชอบผักกูไม่ชอบผักมัน เออเหมือนจะกินได้ก็ได้ลองกินดิ คิดว่ามันคือสลัดโล ชำอร่อย หน้ามึงทำให้มันอร่อยอร่อยได้ไหมมึงซื้อมาอย่างเงี้ยอร่อยไหมเอาดีๆรีวิวดิ จะกินมันหอม อร่อย อร่อยเฉย
ก็อร่อยดีนะ ไม่ชอบกินหอมแดงเท่าไหร่เลย ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงภาพยนตร์กันแล้วนะคะเราจะไปดูหนังเรื่อง
อะไรเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้นะ ดีไหม
เรื่องนี้
เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงตอนหนังจบแล้วเราจะดูประมาณ2 ชั่วโมง บ๊ายบาย
ทุกคนอันนี้ก็คือ
ตอนเรากำลังจะขึ้นไป
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้น
ชั้น
5 เพื่อไปดูหนังกันนะคะ แล้วข้างล่างเราก็มีนิทรรศการภาพค้างติดตาด้วยค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะถ่ายไม่ได้แล้ว
ใช่ เพราะว่าเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์
ใช่เราก็จะจบตรงนี้แล้วก็จะมา
บ๊ายบาย
รีวิวไปอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย
ที่มันเป็นการเหยียดสีผิวเนี่ยแหละ
เขาพูดถึงอันนั้นนาซา
เขาพูดถึงไม่เขาพูดถึงเรื่อง
นั่นแหละ
ด้วยการเหยียดสีผิวด้วย
มีหลายอย่าง
ใช่
แต่ตรงนี้สวยมากเลย
ตอนแรกอะกูดูใช่ป่ะแล้วก็แบบไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าดูเลยนอนดีกว่า
แต่เนื้อเรื่องมันน่าดูนะเนื้อเรื่องน่าดูกว่าที่คิดคือหนังทำดีมากเลย
พอมาดูแบบไอ้เหี้ยสนุกเฉยเลยดูจนจบเรื่องแบบไม่หลับ
พูดทำไมมึงพูดทำไม